สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับ DK Land เหมือนเดิมและผมอาร์มนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีของมารีวิวให้กับทุกท่านเหมือนเดิม ซึ่งบอกเลยว่าเราไม่ได้รีวิวบ่อยๆในช่องของเรานะผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะหยิบมาพูดถึงกันนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวที่บอกเลยเลยว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวนี้เลยนะผมก็คือ Funfox Pista นะผมก็คือหรือว่าโปรเจคเตอร์นะที่เป็น Home Theater นะผมใครที่กำลังหานะผมพื้นที่ในบ้านเนาะที่จะเปลี่ยนผนังที่แบบเป็นผนังธรรมดาธรรมดาให้เป็นจอ สามร้อย นิ้วได้เลยเนี่ยก็สามารถที่จะรอดูรีวิวนี้ได้เลยนะ เพราะว่าตัวของโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Smart Projector ด้วยนะผมแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจมากๆ พร้อมกับมีแอปพลิเคชันนะผมสตรีมมิ่งอะไรต่างๆเนี่ยให้เราได้ใช้มากมายเลย วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักตัวนี้กันเพิ่มเติมเลยนะครับโอเคนะครับผมตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวแนะนำก่อนนะว่าในกล่องจะได้กล่องประมาณนี้มาเนาะซึ่งจะเป็นความใหญ่ประมาณนี้นะครับผมซึ่งในตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ที่ไม่ได้ตัวเล็กนะ แต่ว่าจะเป็นตัวประมาณขนาดกลางๆนะอาจจะไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะก็คือเดี๋ยวให้ดูตัวเลยก็แล้วกันเนาะตัวมันจะเป็นประมาณนี้นะผม เจนเจนนี่เลยนะครับผม อันนี้คือตัวของโปรเจคเตอร์นะที่หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้บอกเลยว่าชอบแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะผมที่ได้เห็นครั้งแรกในการเปิดกล่องมาเลยนะ แล้วรู้สึกว่าวัสดุต่างๆที่เขาเอามาใช้เนี่ยคือวัสดุดีเลยนะ แล้วก็ฐานรองต่างๆเนี่ยคือมันใหญ่มาก แล้วก็เวลาเราจะเปิดใช้งานเนี่ยคือมัน คือมันดีอ่ะมันสวยนะครับผม แล้วก็ในกล่องเนี่ยจะมีตัวเครื่องแบบนี้มาให้นะครับผม แล้วก็มีสายนะผมที่เป็นสาย power สายไฟแบบนี้เนาะที่จะเป็นหัวปลั๊กแบบนี้นะผมที่เอาไว้ให้เราเสียบกับที่ไหนก็ได้นะครับผมที่ในห้องของเราเนาะหรือว่าในพื้นที่ของเราที่เราจะใช้นะครับ ในกล่องนะผมก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้มาให้ หนึ่ง เส้นนะครับผมแล้วก็มีสายแจ็คแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็มีรีโมทคอนโทรลนะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะมีตัวของพวกน็อตต่างๆนะผมที่เอาไว้เปลี่ยนหรือว่าเสริมตัวของด้านข้างตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดู คือด้านข้างตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวที่เราสามารถปรับระดับได้ว่าเราจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหน ยังไงเราก็ขันเข้าขันออกได้ผมให้ระดับของโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับ ซึ่งอันนี้พูดก่อนว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ที่ทุกคนสามารถที่จะถอดออกมาจากตัวของกล่องเนี่ยแล้วก็สามารถเสียบปลั๊กและเปิดใช้ได้เลยนะ เพราะตัวนี้เป็น smart projector ที่มันมีทุกอย่างครบในนี้แล้วเนาะก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ต่อเน็ตแล้วก็เปิดดูทุกอย่างได้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักภายรอบตัวของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าของมันเลย ซึ่งข้างหน้าตัวนี้นะจริงๆก็คือแบบชอบแล้วก็สวยแล้วจริงๆมันมีฟังก์ชันบางอย่างที่ทุกคนแบบว่าต้องชอบเหมือนกันแน่นอน เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่สำหรับผมเองนะ ผมรู้สึกว่าเอามันเป็นฟังก์ชันแรกที่ผมเพิ่งได้เคยเห็นเหมือนกันว่ามันมีจุดนี้เหมือนกันนะผมที่มันสามารถทำได้มากกว่าโปรเจคเตอร์ที่เคยใช้มา ซึ่งเมื่อก่อนผมจะใช้เป็นมินิโปรเจคเตอร์ครับ มันก็จะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากมาย นอกจากจะเป็น smart mini projector ที่มันสามารถเปิดแล้วก็ต่อ Wi-Fi แล้วก็ดู YouTube ได้เลยใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีฟีเจอร์พิเศษอย่างหนึ่งนะผม นอกจากที่มันจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่สามารถฉายได้ถึง สามร้อย นิ้วแล้วเนี่ย ทุกคนสังเกตตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น auto focus อันนี้คือน่าจะเป็นฟีเจอร์เด่นๆของตัว Funfox ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะผมคือตัวนี้เนี่ยสมมติว่าเราเอาไปฉายที่ไหนนะผมในผนังของเราขึ้นบนเพดานสมมติสามารถปรับได้ทุกระดับเนาะที่เราต้องการแล้วตัว auto focus หรือว่าการโฟกัสอัตโนมัติเนี่ยมันจะปรับให้ชัดเจนโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหมุนเลื่อนแบบปรับโฟกัสด้วยตัวเองเนาะแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยคือการ keystone มันก็จะเป็น auto keystone เหมือนกันในการที่แบบว่า สมมุติว่าภาพมันบิดเบี้ยวอะไรเงี้ยมันก็จะประเมินระยะแล้วแล้วมันก็จะปรับภาพเราให้ตรงในจุดที่เราฉายออกไป เรามีภาพตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูอยู่ทุกคนน่าจะ get เพิ่มมากขึ้นนะผมก็คือ เรื่องของการฉายไปที่ไหนเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเราที่เราจะสามารถฉายไปตรงไหนก็ได้ แต่ว่าเรื่องของการปรับระยะความชัดเจนโฟกัสนะผมแล้วก็ปรับขนาดภาพมุมมองภาพให้มันตรงอะไรเงี้ยตัวของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยจะจัดการให้เราเองนะผมเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสเรื่องของการที่แบบว่าต้องเข้าไปในตั้งค่าเพื่อปรับ keystone ให้มันตรงนะผมให้ขอบภาพมันไม่เบี้ยวอะไรเงี้ยให้สัดส่วนมันไม่แปลกอะไรเงี้ยตัวนี้เขาจัดการให้แล้วเนาะแล้วก็ auto focus ก็สามารถทำได้ดีไม่ว่า <coughs> เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องหมุนที่ตรงช่องอ่าส่องแสงออกไปใช่ไหมเพื่อที่จะให้ตัวของภาพอะมันชัดขึ้นนะตอนนี้ก็ไม่ต้องเลยมันสบายมากๆตัวนี้แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่ชอบมากๆเหมือนกัน แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเอาไปติดที่ไหนเนาะก็สามารถที่จะดูวัดตัวนี้ไว้ก่อนได้ เพราะว่าขนาดของตัวนี้ผมจะอยู่ที่ประมาณความกว้างของมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ความลึกอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า แล้วก็สูงอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้า นะครับเผื่อใครที่ต้องการที่จะเอาไปวัดพื้นที่ก่อนหรือว่าจะไปซื้ออุปกรณ์เสริมต่างๆอย่างแท่นวางต่างๆเนี่ยแล้วก็จะวัดว่าจะซื้อขนาดประมาณไหนดีเขาจะได้เตรียมไว้ถูกนะครับทีนี้กลับมาดูตัวโดยรอบของเราอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีช่องที่ปล่อยแสงออกมาหรือว่าฉายภาพออกมานะผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้ความสว่างอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ลูเมนนะครับผมก็จะมีความสว่างเพิ่มมากขึ้นจากตัวเล็กที่ผ่านมาหรือว่าตัวก่อนๆที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีช่องตัวของ auto focus ที่เราได้แนะนำไปเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะรองรับนะผมไฟล์หรือว่าคุณภาพ โฟร์ เค เข้ามาด้วยนะเผื่อใครที่จะอยากดูความคมชัดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็สามารถต่อไฟล์ โฟร์ เค เข้ามาเลยหรือว่าต่อเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่างๆเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้เนาะดีไซน์ต่างๆก็จะเป็นสีดำแบบนี้เงาๆแบบนี้แล้วก็สวยงามมากๆนะครับแล้วถัดมาเนี่ยมาดูด้านบนกันบ้างดีกว่านะครับด้านบนตัวนี้นะทุกคนคือด้านบนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะครับผมที่เขามีมาให้เรานะก็คือจะมีตั้งแต่ปุ่ม power เลยนะครับผมปุ่มปรับซ้ายขวาบนล่างต่างๆปุ่มย้อนกลับปุ่มโอเคซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถควบคุมได้สมมติว่าเราหารีโมทไม่เจอเราก็สามารถที่จะควบคุมผ่านตัวนี้ได้เลยแล้วก็พร้อมก็มีโลโก้ตรงนี้เป็น Funfox นะครับผมทีนี้เนี่ยไฮไลท์ก็อยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับผมซึ่งไฮไลท์ตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวของที่เสียบสายแลนนะเผื่อใครอยากได้เน็ตแรงๆเนาะแล้วก็ ยู เอส บี สอง รูนะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ นะผมเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง กับ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะเสียบได้สองอันนะครับผมแล้วก็มีรูหูฟังมีรู เอ วี นะผมก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าทุกคนจะใช้รูไหนบ้างนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวของสาย power นะผมเอาไว้เสียบปลั๊กเนาะไว้เสียบต่อกับปลั๊กไฟของเราที่บ้านของเราแล้วก็จุดนี้รูนี้นะผมก็จะเป็นตัวของลำโพงนะตรงนี้นะผมก็เป็นลำโพงที่เขามีมาให้นะครับทีนี้นะด้านข้างต่างๆเนี่ยก็จะมีตัวของขาตั้งที่เขาแปะมาให้เนาะซึ่งจะเป็นขาตั้งที่แบบว่า ตรงนี้เราเราสามารถปรับระดับได้ตามใจเราเลย ว่าเราจะปรับระดับไว้ให้มันเอียงแค่ไหนองศาเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถปรับได้เลย แล้วก็ตรงตูดมันนะผมตรงด้านล่างด้านใต้มันเนี่ยก็จะมีรูน็อตนะผมที่เราสามารถเอาไปต่อกับตัวของขาตั้งอื่นๆ หรือว่าเอาไปติดตั้งจุดอื่นได้นะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นฐานนะผมที่บอกได้เลยว่าเป็นฐานที่ชอบแล้วก็เป็นฐานโปรเจคเตอร์ที่ออกมาฐานใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็สวยมากๆเลยชอบมากๆเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยภายนอกก็จะประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราพาทุกคนไปรู้จักระบบปฏิบัติการภายในกันบ้างดีกว่า แล้วก็สเปคภายในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งสเปคภายในตัวนี้นะผมจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ นะผม แล้วก็มีแรม ROM ที่ สิบหก กิก Wi-Fi นะครับผมรองรับอยู่ที่ สองจุดสี่ จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ แล้วก็บลูทูธเป็น สี่จุดศูนย์ นะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยได้เต็มที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันสื่อสตรีมมิ่งสามารถโหลดแอป Spotify ฟังเพลงต่างๆ สามารถเลือกได้เลยทุกคนชอบดูอันไหนนะผมก็สามารถโหลดเพิ่มได้เลยนะ เพราะว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าเราสามารถเปิดเครื่องเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ access เข้าแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะเผื่อใครสนใจแอปไหนอยากลองแอปไหนเนี่ยสามารถที่จะลองได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนนะผมไปดูกันนะว่าตอนที่เราทดสอบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะผมแล้วก็ตอนที่ใช้งานเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยผมก็เอาไปใช้งานหลายรูปแบบเหมือนกันนะผมไม่ว่าจะเป็นการดูหนังนะผมฟังเพลงหรือว่าแม้แต่เปิดเป็นภาพบรรยากาศในห้องอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชอบไว้ของการเปิดในห้องแล้วก็ชอบอยู่ในห้อง ผมก็จะไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วก็จะใช้โปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศในห้องนะเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันนะครับ
อย่างแรกอยากให้ทุกคนได้ลองดูการปรับระยะอีกครั้งหนึ่งนะผมว่า auto focus ของมันเนี่ยสามารถปรับระยะได้ทุกตำแหน่งจริงๆนะบางทีเรายกโปรเจคเตอร์ออกเนี่ยมันก็จะมีการสแกนแล้วก็ดูวัดโฟกัสต่างๆ ปรับระยะปรับขอบมุมให้มันไม่บิดเบี้ยวนะผมตามระยะที่เราวางโปรเจคเตอร์ของเราเลยนะครับเราก็จะได้แบบว่าภาพที่มันไม่จำเป็นต้องมาปรับเองทั้งหมดนะเขาปรับตามระบบให้หมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าไปโหลดเพิ่มเติมได้หมดเลยนะมันจะชอบตัวไหนอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสื่อสตรีมมิ่งต่างๆหรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆน่ะที่คนต้องการได้หมดเลยนะผมเพราะว่าในแอปพลิเคชันหรือว่า App Store เขาเนี่ยมีหลายอย่างมากทั้งของไทยของต่างประเทศนะผมมีหลายอย่างที่ทุกคนแบบอยากดูอันไหนสามารถดูได้หมดเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปลอง test ฟังเสียงแล้วก็ดูภาพหลายๆรูปแบบกันดูนะครับ
Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. 여기 ocean view. Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. 여기 ocean view. Man, I will give it to you. Say I love you. 이 바다를 넘어 Just going home. 지는 태양을 향해
โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของตัวของโปรเจคเตอร์ FunFox ตัวนี้นะ จริงๆ ใครอยากได้เนี่ยผมแปะลิงก์พิกัดไว้ให้แล้วก็ราคาณปัจจุบันนะผมแปะไว้ให้ตรง description หรือว่าคอมเมนต์แรกที่ top ที่ pin ไว้เลยนะครับใครที่อยากได้ก็สามารถไปดูกันได้เลยนะว่าเป็นยังไงเนาะซึ่งบอกก่อนนะผมสิ่งที่ชอบนะก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่ผมชอบเอามาเปิดเป็นภาพบรรยากาศอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ชอบที่สุดแล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยออกไปจากที่ห้องเนาะก็จะใช้เป็นบรรยากาศแล้วก็ตัวนี้เนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่แบบตัวเครื่องอ่ะมันดูมีพรีเมียมแล้วก็มันไม่ได้ใหญ่มากเกินไปก็น้ำหนักมันไม่ได้เยอะมากเกินไปนะผมแล้วก็คุณภาพเสียงมันก็ออกมาดีเลยนะครับซึ่งมันสามารถจบในตัวเดียวสำหรับใครที่มีห้องเล็กๆแล้วก็อยากได้จอใหญ่ๆอยากได้แบบอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้ห้องเราอ่ะไม่ต้องมีอะไรที่มันจอใหญ่ๆไม่ต้องเสียตังค์เยอะแต่ว่าได้โรงหนังไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยตัวนี้แนะนำเลยสามารถทำได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ใครนะผมที่อยากได้เนาะก็สามารถไปตามลิงก์ที่เราแปะไว้ให้ได้หรือว่าใครที่มีคำถามเพิ่มเติมใครอยากทราบตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเผื่อในรอบหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อหรือว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นที่เราปล่อยมาให้ทุกคนได้ดูกันนะผมว่าตัวนี้จะเป็นยังไงตอนต่อไปเนาะยังไงนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับตัวของ FunFox ตัวนี้นะผมแล้วก็ขอลาทุกคนไปก่อนเลยผมแล้วก็นี่คือทั้งหมดจาก DK Land นะครับ